Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.
ถ้าเปรียบชีวิตเหมือนการเดินทาง ชีวิตของผมคงเดินทางมาหลายหมื่นพันโค้ง ระหว่างทางผ่านพบสิ่งต่างๆมามากมาย ทั้งทุกข์และสุขคละกันไป เฉกเช่นปุถุชนคนธรรมดา จนวันหนึ่ง เมื่อแสงสีทองได้ฉาบทาโค้งฟ้ากว้าง ไออุ่นแห่งความรักของผมได้ก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เธอผู้มองผ่านในตาอันหมองเศร้า ทะลุไปถึงหัวใจของผม เธอเสมือนน้ำทิพย์ที่ชโลมให้หัวใจของผมพองโต และเธอผู้ให้นิยามใหม่กับความรัก และฉุดผมขึ้นจากนาวาแห่งความเศร้า ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ โปรดให้เกียรติปรบมือแด่เจ้าหญิงของผมที่จะเป็นรักสุดท้ายและมั่นคงอยู่เป็นนิรันดร์
So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white.
วันนี้ก็ถือเป็นวันดีนะครับที่เราได้ร่วมกันมาเป็นเกียรติในงานฉลองสมรสหรือฉลองที่จะอยู่ด้วยกัน ต้อง มันก็คงจะคล้ายๆกันนะ เราจะร่วมกันอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขตลอดไปนะครับ ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ฟ้าลิขิต พระเจ้าเขาลิขิตให้ผมลงมาในเมือง ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว จนวันหนึ่งก็มาเจอกับ น้องต้อยติ่ง โดยบังเอิญ เจอก็ เอ๊ะรู้สึกว่าเราน่าจะ ควรจะมีคนดูแล เป็นคู่ชีวิตเรา ก็เลยศึกษา นิสัยใจคอกันดู ก็ปรากฏว่า น้องเขาเป็นคนที่น่ารักทั้ง อุปนิสัยใจคออะไรก็เหมือนกันชอบ ไปเที่ยวไป ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ผม ก็เลย ตัดสินใจว่าเราควรจะ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ตลอดไป ไม่รู้ จะบอกว่ายังไงก็ มีอยู่แค่ พี่รักหนูสุดหัวใจ
ก็อยากจะบอกกับพี่วิเชียรเขาว่าพี่เขาเป็นคน ที่น่ารักมากอะค่ะ ก็อยากจะบอกว่ารักอะค่ะ
This day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white.
ในกันแสนรักมัน บ้าง ฉันอยากมีเรื่องใด พูดไป บอกกับฉัน ก็ทำเป็นเพ้อมา
อวยพรให้ต้อยติงแล้วก็แฟนเนาะจงมีความสุขตลอดไปเนอะเจ้า บ๊ายบาย
หลานทั้งสองขอให้มีความสุขตลอดไปนะคะ
ติงลี่ มีความสุขมากๆนะ จะเลี้ยงหลานให้เอง พี่วิเชียรคะดูแลฝากดูแลติงลี่ด้วยนะคะ
มีความสุขมากๆนะครับพี่ยินดีด้วยครับ
ค่ะมีความสุขมากๆนะคะ มีลูกไวๆนะคะ รักกันนานๆค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ชายด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับกับชีวิตครอบครัวนะฮะ ก็ ขอให้มีลูกน่ารักน่ารักเร็วๆแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีกับต้อยติ่งนะคะมีลูกไวๆนะ
รักกันนานๆครับพี่วิเชียร ก็ไม่มีอะไรบอกพี่มากครับ ก็ เด็กดีให้ดัง มีหลานให้ไวๆมีหลานให้ไวๆครับ แล้วผมก็จะตามไป
ดีใจด้วยครับ
ดีใจด้วยครับพี่
สุขมากๆครับ
ครับพี่
ไม่ติดชอบวิ่งในซอยพ่อแม่ต้องคอย ไม่หยุด การงานไม่หยุดการเรียนไม่หลุดเช้าเช้าชอบมุดหัวเข้าที่นอน มีความสุขมากๆนะครับ
ฉันก็เดินรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของฉันชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไร ยังรัก เธอ จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของฉันชีวิตและหัวใจ